สวัสดีครับสงครามลีกในรอบนี้เนี่ยเราต้องเจอกับบ้านที่ในระดับเดียวกันนะซึ่งก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างง่ายสำหรับเราซึ่งอันนี้ก็ถูกต้องอันนี้ก็ถูกต้องอันนี้ก็ถูกต้องแต่ว่าอันนี้ มาจากไหนเนี่ยไม้สิบล้านกว่าโผล่มาเฉยเลยโดเดมาอยู่ลีกเดียวเลยโดดเด่นกว่าเพื่อนมาแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะมันคนละชนชั้นกันนะอยู่ดีลีกโหดโผล่มาเฉยเลยมันไม่ได้มันไม่ยุติธรรมเพราะฉะนั้น เราจะต้องสั่งสอนให้รู้ซะบ้างว่าอยู่ดีอย่าโผล่มาแบบนี้รู้จักเราน้อยไปซะแล้วนะมันท้าทายอำนาจเราเหลือเกินนะนั้นเราต้องจัดการให้เละเอาให้เละเป็นโจ๊ก จัดเลยบ้านแรกไม้สองแสนสองนะเอาให้หนักแบบนี้นะโหบ้านแบบนี้สบายมากมีฐานให้ตีรอบนอกเพียบเลยแบบนี้เราก็สามารถใช้ฟักตีเอา skill ได้อย่างสบายโอ้โหอย่างนี้ต้อง สั่งสอนให้รู้ซะบ้างว่าอยู่ดีลีกโหดระดับนี้จะมา อยู่ในชนชั้นเดียวกันกับเราได้ยังไง <laughs> ชนชั้นเรามันสามัญชนอยู่ดีจะเจอลีกโหดมันไม่ถูกต้อง นะอย่างนี้ต้องเอาให้เละให้เละเป็นโจ๊กนะนี่สับเข้าไปเหลือสองตัวสับให้เละเอาให้เละอย่างนี้โจ๊กแน่นอนชึบอีกตัวเดียวฮึบ ฮึบนี่เป็นไงล่ะโหสบายชิวๆแบบว่านอนจิบน้ำชาเล่นไปยังได้เลยให้มันรู้ซะบ้างว่าไผเป็นไผ นะอย่างนี้ไงเอ้ยเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยว เอ้ยเอ้ย เอิ่มอืม โอเคบ้านแรกยังไม่เอาจริงนะแต่บอกเลยหลังจากนี้เละแน่นอนเอาให้เละที่เหลืออีกสี่ดาบนี่รับรองเละชัวร์บ้านนี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่สบายเพราะมีฐานให้เราสามารถตีเอา skill ข้างนอกได้ จับไปลุยลุยเข้าไปใช้ตัวเดิมเนี่ยแหละเรามีฟักตัวน้อยนะเอาไว้ช่วยสำหรับในการผ่านด่านแบบนี้ได้อยู่แล้วฮึบเอาให้เละเละแกต้องเละเหลืออีกสามตัวฮึบตื่นขึ้นมาฆ่ามัน ฆ่ามันฮึบเอาแล้วโดนแล้วโดนอัศวินแม่เหลือสองตัวสบายแล้วกู <laughs> อ้าวเฮ้ย เวรกรรม เอาใหม่เราต้องมีสูตรนะเมฆไปวางทางด้านขวานะแล้วก็ตามด้วยฟักแล้วก็กามแล้วที่เหลือก็ลุย ชึบจัดการมันตีเข้าไปอีกลุยปุยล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 ุยเอาเว้ยเหลือนิดเดียวเหลือนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวตัวเดียวตัวเดียวลุมมันรุมมันลุมลุมลุมอ้าวเหลือสองตัวนี่หว่า เฮ้ยไม่เป็นไร สูตรเดิมเมฆวางขวาฟักวางบนกามวางซ้ายและที่เหลือก็ลุยข้างล่างชึบไปลุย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  ว้าอันนี้ไม่ดีเอาใหม่เมฆวางขวาฟักวางบนกามวางซ้ายที่เหลือลุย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 ฮึบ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 เอาละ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 ว้ายังไม่ดีเห็นทีเราจะต้องพึ่งนายซะแล้วนะราชาปีศาจผู้ทำลายฐานนะถึงนายจะชอบทำลายฐานแต่ว่านายลบบัฟได้ ไม่เป็นไรระดับเรานี่ต่อให้ผิดพลาดยังไงกดออกทันอยู่แล้ววางเหมือนเดิมเมฆวางขวาฟักวางบนแล้วก็เอากลางไปวางซ้ายที่เหลือลงข้างล่างไปลุยลุยลุย โอ้ยไปได้ดีเอ้ยไปได้ดีเว้ยเอาเว้ย จับแล้วเหลืออีกตัวเหลืออีกสองตัวเฮ้ยสามหกเปอร์เซ็นต์แล้วกดออกก่อนดีกว่าว้ายเกือบแล้วเอาล่ะแต่ไปได้ดีแล้วแบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอีกรอบนึงเนี่ยคาดว่าน่าจะผ่านชัวร์แน่นอนซูเดอร์เมฆบางขวาฟากวางบนการวางซ้ายที่เหลือลุยข้างล่างไปลุยลุยลุยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะรู้สึกอะไรผิดปกติป่ะเดี๋ยวเฮ้ย ปีศาจมันอยู่ข้างบนได้ยังไงเฮ้ยกูลงผิด <laughs> กดออกไม่ทันด้วย มาเอาใหม่บ้านนี้ต้องเละเอามันให้เละคราวนี้เละแน่นอนมั่นใจสุดๆนะเข้าไปเจอโอ้โหมีมังกรสองหัวนะเพิ่งอัปเดตวันนี้พี่แกเอามาใช้เลยโอ้โหมาจากไหนเนี่ย ไม่เป็นไรอย่าไปกลัวมันมังกรสองหัวเดี๋ยวจับมาต้มกินเลยดีกว่าลักษณะนี้นะเดี๋ยวเอาให้เละเป็นโจ๊กทำเป็นโจ๊กรสมังกรสองหัวนี่ ไปจัดมีฐานรอบนอกเยอะขนาดนี้นะเราก็ลงไปจัดการก่อนเลย มาลงทางฝั่งมังกรสองหัวนี่แหละประเดิมก่อนเลยสั่งสอนให้รู้ซะบ้างรุมมันรุมฮึบตีตีเฮ้ยตีเฮ้ยตีมันตีมันเข้าไปเฮ้ยโอ้โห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  ไม่ไหวเว้ย เอาใหม่ย้ายไปลงด้านบนดีกว่า <laughs> ไม่ได้กลัวนะมังกรสองหัวอะไรไม่ได้กลัว นะแต่ว่าไปลงด้านบนก่อนละกันนะเดี๋ยวไว้ก่อนละกันมังกร ไว้ตีที่หลังละกันนะไปลุยฮึบฮึบเฮ้ยโอ้โหมันโหดเหมือนกันเว้ยทางด้านบนก็โหดเว้ย รู้สึกแบบนี้เราจะสู้แบบปกติไม่ได้ซะแล้วสินะต้องเรียกกำลังเสริม เอาแหละถึงตาของนายแล้วแดคูล่าอย่าทำให้เราผิดหวังเหมือนเจ้าปีศาจนะเพราะในการกำจัดเจ้าตัวมังกรสองหัวจำเป็นต้องใช้นาย อย่าอย่าทำฐานพังก่อนมังกรตายก็แล้วกันอย่าทำให้เราผิดหวัง ไปจัดการลงโจรไปก่อนเลยลุยนะแล้วก็เราจะลงอื่นเราหมั่นไส้บ้างบ้านนี้ต้องเอาให้เอาให้เละแน่นอนนะ หมั่นไส้ตัวมังกรสองหัวนี่เหลือเกินอยู่ดีมาบินอยู่โอ้โหเท่เกินไปแล้วนะจริงๆคืออิจฉาเราไม่มีวันจะได้มันมาลุยลุยมันเข้าไปแดกลุยจัดการมันชึบเฮ้ยโอ้โหสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยสามเจ็ดเฮ้ยสี่สองเฮ้ยออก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 ไม่ทัน ไม่ไหวเลยตัวปีศาจกับตัวแดคูล่านี่ชอบทำลายฐานนะไม่ทำลายตัวฮีโร่นะพูดถึงตัวทำลายฐานแล้วแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นตัวพ่อเลยแหละซันตาคลอสนั่นเองตัวนี้นะถึงแม้มันจะชอบทำลายฐานแต่ว่า เราเชื่อว่าในครั้งนี้เนี่ยมันจะยิงไปที่ฮีโร่ซะมากกว่านะมากู้หน้าให้กับสองตัวที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้หน่อยละกัน ลุยเลยซันตาคลอส เอาเลยต้ายิงคนนะอย่ายิงฐานยิงคนยิงคนต้าลุย ลุยเอามันให้ตายยิงแรงๆเอามันให้ตาย ตูมยิงคนสิยิงคนอย่ายิงฐาน ตูมนั่นโอ้โหเปอร์เซ็นต์ไปไหนแล้วเนี่ยอ่านนายกูว่าแล้ว ว่าแล้ว บ้านสุดท้ายแล้วรวบรวมความแค้นทั้งหมดที่มีมาในสี่บ้านแรกนะ เอามาลงบ้านนี้เอาให้มันเละเป็นโจ๊ก จัดเต็มคราวนี้มีทุกอย่างเลยทั้งซานต้าทั้งแดคิวล่าทั้งปีศาจยังแถมยักษ์มาอีกด้วย เรียกว่าทำลายทั้งฐานทั้งฮีโร่เอาให้หมด ถ้าทำลายฐานขนาดนี้ฮีโร่มันไม่ตายก็ให้มันรู้กันไป เอาให้เละ เละเป็นโจ๊กโอ้ยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้ว ปึ๊บ โอ้โหฮีโร่ฝั่งตรงข้าม ยังอยู่กันครบครันเลยจ้า เป็นไงเละจริงๆไหมผมบอกแล้วคราวนี้ต้องเอาให้เละเป็นโจ๊ก เละจริงๆ กูเนี่ยแหละเละเป็นโจ๊กเลย <laughs> จบ